สวัสดีค่ะ อุ้ยน้ำลายอีกแล้ว เที่ยงวันทันข่าว <laughs> ไม่ใช่เที่ยงวันทันอิ่มกับ Vivi นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะนะคะ หน้าที่และความรับผิดชอบเราก็ต้องทำทุกวัน วันนี้เนื้อสันเนื้อสันสเต็กหมูนะคะ ดูสิ กับสปัสลีเมื่อวานข้าวแล้ว เมนูนี้แล้วก็แถมด้วยสลัด ใครชอบอย่าลืมทานสลัดนะคะวิชอบทานผักผลไม้นุ่ม สลัดสลัดสลัดผลไม้ นะคะ วันนี้วิวิจะ อันนี้ เมนู ให้ ฝาชีฝรั่ง แต่วิวิจะทานแกงอ่อมฟักทอง คอยดู คอยดูเมนูวิวิตอนต่อไปฟักทอง เอา หมดแล้วก็โอ้เอา ใครนะคือตาดีที่เห็นดอกบานชื่นนะดอกสุดท้ายแล้วมันหนาวเก็บหมดแล้วค่ะ ดูสิใบตะไคร้ ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดเอ้า ตะไคร้วิวียังอ้าวดอกบานชื่นวีเหลือดอกเดียวจะไปเสียบหูอยู่ ตะไคร้ใบมะกรูดดูสิ นะคะไปทำเลยเมนูวันนี้ จะทำสปัสลีสปัสลีมาก วิธีทำนะคะน้ำเดือดๆไม่ให้เส้นติดกันก็เหยาะน้ำมันลงไปหนึ่งช้อนชาเห็นไหม เห็นฟองน้ำมันพืช เหยาะลงไปเลยค่ะหนึ่งช้อนชา แล้วก็อันนี้ที่เราเตรียมไว้อาจจะเป็นหนึ่งคนอันนี้ ได้เยอะมากนะคะอันนี้ ถ้วยหนึ่งนี้อาจจะบางคนก็ทานไม่หมดก็เก็บไว้ค่ะไม่เสียหายทำเป็นสลัด นะคะไปเลยสเต็ก วิวิจะเอานี้บึ้มลงก่อน เดี๋ยวจะตั้งกระทะนะคะ ให้น้ำเดือดเราก็เทลงไปเลยนะคะอันนี้เขาประมาณเจ็ดนาทีเขาเส้นเล็กมาก นะคะให้มันเป็น อัลเลนเตนะอย่าให้เส้นอืดนะคะเจ็ดถึงสิบนาทีคนไป คนไปแล้วก็ปล่อยไว้แล้วก็ไปเอากระทะมาตั้งเลยสเต็ก สเต็กหมูนี้ประมาณ สลัดสเต็กหมูประมาณสิบนะคะแต่ถ้าเป็นสเต็กแพะสเต็ก พวกเนื้อวัวมันจะนานกว่านะคะเราไปไปเอากระทะก่อนนะ ไปเอากระทะมาตั้งก่อนรวดเร็วทันใจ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 กระทะตั้งแล้ว ทำ ชีวิตประจำวันซักซักว่าสันรวดเร็วทันใจนะคะ ทานแล้วก็ โปรฟีโคกซานใช่วิวิอยู่สวิตมาสิบยี่สิบหนึ่งสองสามยี่สิบ เอ็ดปีปีหน้านะคะ อันนี้ค่ะไข่ต้มเดี๋ยวตำแตงเดี๋ยวพูดทีละเมนูไปก่อน เอาเมนูนี้ อย่าลืมทานดูสิคะ อย่าลืมทานสลัดนะคะพริกหวานมะเขือเทศแล้วก็ผัก สลัด หน้าหนาวนี้เขาจะกรอบกรอบอร่อยมากสลัดนะคะ ขาดไม่ได้นะคะฝรั่งเขาจะมีสลัด ดาซุเอาดาซุสันแถมนะ แต่ ตั้งกระทะแล้ววิก็จะเหยาะเนยลงไปนิดนึงยังไม่เหยาะนะคะเหยาะเนยลงไปนิดนึงในกระทะใบนี้ แล้วก็เอาอันนี้มาวางลงไป นะคะกรอบนอกนุ่มในค่ะหอมด้วยเนยใส่นิดเดียวนะคะ คนไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้จะไป เทน้ำจะไปกรองน้ำก่อน นะคะ เมนูนี้ ใครหิวยกมือขึ้นไปละวิวิจะไป กรองน้ำเสร็จแล้วก็ตั้งกระทะ ทำสเต็กหมูสเต็กแพ็คสเต็กสารพัดสเต็ก นะคะ น้ำลายบางมากใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม แต่ละสเต็กไม่เหมือนกันนะคะเราก็ต้อง control minute minute ว่าสั้นนาทีนาที min control นะคะ น้ำลายก็ยกมือขึ้นไปละค่ะวิวิจะลงมือแล้วจุดจวดไปเลย